สวัสดีครับผมวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปจังหวัดชลบุรีกันนะครับพอดีจะไปรับรถนะครับของลูกค้านะครับเป็นรถโปรเจกต์นะครับที่จะเอามาตกแต่งนะครับชุดใหญ่กับที่ร้านเรานะครับ พี่แม็กอยู่ไหน
ผมเดินหาทั้งวันแล้วเนี่ย
อ้าว
ถามใครรอผมสิ
เอาพี่พร้อมแล้ว
ไป
ลุยครับ
ชลบุรีชิดในเลยน้อง
ท่องเที่ยวชลบุรีพนัสนิคม ควรไปวัดหลวงพี่แซมเครื่องจักสารสิ่งเย้ายวนใจผลิตภัณฑ์หลากหลายคุณภาพ 5 ดาวพนัสนิคมแหล่งท่องเที่ยว พร้อมแล้วไปกับพวกเราเอ้ย Let's go จะไปไหนน้องกิฟเชอรี่น้องวายจะใครก็ได้ก็ชวนไป
โอเคเราถึงบ้านลูกค้าแล้วนะครับตอนนี้เรามาเอารถอยู่ สวัสดีครับ อันนี้คือรถนะครับที่เรามารับนะครับจะเอาไปทำการตกแต่งที่ร้านของเรานะครับ เป็นสปรินต์นะครับตัว Carbon Edition นะครับสีขาว รถใหม่ๆเพิ่งออกศูนย์เลยนะครับสภาพเดิมๆได้มาแล้วนะครับรถนะครับโปรเจกต์ที่เราจะเอาไปทำการตกแต่งกันที่ร้านนะครับ พร้อมกับอะไหล่แต่งบางส่วนนะครับที่พี่เจ้าของรถเขาได้ทำงานซื้อเอาไว้นะครับ ไปเดี๋ยวเรากลับไปที่ร้านกันนะครับ นี่ก็คือรถเวสป้าสปรินต์นะครับของลูกค้านะครับที่เรา ไปรับมาจากจังหวัดชลบุรีนะครับศรีราชานะครับ ตอนนี้ก็ อยู่ในความดูแลของพวกเรานะครับ Mr.Balon เรียบร้อยแล้วนะครับสภาพรถก็เดิมๆนะครับออกมาจากศูนย์นะครับ ยังไม่ได้มีการตกแต่งอะไรเพิ่มเติมเลยแม้แต่อย่างเดียว เรานะครับจะทำการตกแต่งนะครับรถคันนี้นะครับโดยใส่อะไรแต่งต่างๆเข้าไปนะครับก็จะมีพวก โช้คพวกปั๊มบนปั๊มล่างนะครับทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ล้อนะครับเป็นของซิลิโอนี่นะครับก็จะต้องแปลงดิสหลังนะครับ เป็น ตอนนี้เป็นดำอยู่ดำเบรกนะครับก็จะแปลงเป็นดิสนะครับเพื่อที่จะได้ใส่ล้อของซิลิโอนี่ได้นะครับแล้วก็รอชมกันนะครับว่าคันนี้นะครับหลังจากติดตั้งอะไหล่แต่งนะครับเสร็จทั้งหมดแล้วครับจะออกมาหล่อขนาดไหนยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ